สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาสอนรองเท้านะครับรองเท้าแตะนะสอนเย็บรองเท้าโชว์ทั้งสองด้านนะครับนี่นะครับ ด้านบนด้านข้างอย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเซาะร่องและก็ไม่ต้องขีดเส้นนะครับสำหรับมือใหม่นี่นะจะเย็บยากมากๆเลยนะครับ แต่อาจารย์ประสบการณ์มา 40 กว่าปีแล้วไม่จำเป็นต้อง ขีดเส้น เย็บได้เลยฮะแต่ว่าพื้นอย่างนี้เป็นพื้นโฟมนะครับ จะเซาะร่องไม่ได้เลย ข้างบนนี่ก็เซาะไม่ได้ครับมันเป็นไอ้พลาสติกหุ้มนะฮะตรงนี้นะเราต้องใช้ความชำนาญเย็บทะแยงเข้าไปนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตรงกลางนี่เลยนะครับนี่นะครับตรงอุ้งเท้าตรงนี้นะครับ ระหว่างกึ่งกลางเนี่ยนะครับ ให้แทงลักษณะนี้นะครับ แทงเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเข้าไปให้มันได้ระดับนี้นะครับนี่นะข้างในนะเป็นลักษณะนี้นะข้างนอกก็เป็นอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องขีดเส้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันเซาะไม่ได้อยู่แล้วร่องนะแต่ถ้าเป็นช่าง มือใหม่ให้ขีดเส้นก็ได้ฮะแต่อาจารย์ไม่ต้องขีดเลยฮะจะทำอย่างนี้นะเราก็ใช้ได้เนี่ยอาจารย์จะใช้ได้สีเทาเบอร์15นะครับ เข็มเบอร์3นะครับเป็นด้ายไนลอนนะครับเวลาเย็บให้ทำอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปตรงในนี่นะตรงนี้นะเสร็จแล้วก็เกี่ยวเข็มอย่างนี้เกี่ยวได้อย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะวัดอย่างนี้สองรอบนะวัดอย่างนี้สองรอบ วัดสองรอบ เอาละนี่สองรอบนะให้ทำอย่างนี้แทงอย่างนี้ความที่ห่างก็ไม่ถึง1 เซนเหมือนเดิมนะครับทำอย่างนี้นะเกี่ยวเป็นอย่างนี้เห็นไหมเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้อันนี้ได้นะอันนี้เข็มทำอย่างนี้ก็ให้จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะเสร็จแล้วก็เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวเข็มเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ให้บิดเกลียวทุกครั้งนะเพราะว่านี่มันเป็นได้บ้านเป็นด้ายไนลอนนะให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่นะโอเคนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย มันจะโชว์ทั้งสองด้านนะครับจะด้านนอกด้านในนะครับ เพราะว่าพวกนี้ ถ้าเราเย็บ ลักษณะนี้เราต้องเย็บด้านข้างทะแยงขึ้นข้างบน แต่ถ้าเราจะเย็บข้างบนลงข้างล่างไม่ได้นะครับ มันจะไม่สวยเลย มิฉะนั้นเราต้องแทงด้านข้างทะแยงขึ้นข้างบนมันถึงจะสวยนะครับ สำหรับมือใหม่อาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่ว่าอาจารย์ประสบการณ์มาเยอะแล้วนะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เนี่ยนะครับทำเป็นแนวอย่างนี้เลยนะ มันเป็นโฟมมันแทงไม่ยากนะครับ อันนี้ปกติมันอ้าหมดนะครับ มันหลุดออกเป็นแผ่นแล้วแต่ว่าอาจารย์ติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แทงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะด้านในเนี่ยเราต้องเล็งให้มันเสมอเส้นเสมอปลายเสมอต้นเสมอปลายนะอย่าให้มันเอียงอย่าให้มันคดอย่าให้มันต่ำมันสูงนะครับ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยอาจารย์จะทำให้ดู เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ออกมาแล้วมันสวยมากนะครับ นี่นะบิดเกลียวอย่างนี้ด้วยถ้าไม่บิดไม่ได้เพราะมันเป็นด้ายไนลอนนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าติดใจแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าทำลวกๆไม่ได้นะ แต่ขอร้องนะครับสำหรับมือใหม่นะแบบนี้ห้ามใช้เอ็นนะฮะใช้เอ็นไม่ได้นะฮะไม่สวยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้เราเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยออกมาเลยจะสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มาถึงหัวแล้วนะครับนี่นะฮะมาถึงหัวอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เย็บแบบนี้ปกตินะฮะแทงอย่างนี้นะ แทงเข้าไปให้มันได้ลักษณะนี้เห็นไหมนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนี่นะจับอย่างนี้นะเห็นไหมแล้วก็คล้องอย่างนี้เลยคล้องเข็มแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้โอเคนะแต่เราก็ทำเป็นห่วงเสร็จแล้วก็สอดได้อย่างนี้แล้วก็บิดเกลียวทุกครั้งนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับ ออกมาแล้วมันจะสวยทั้งสองด้านเลยฮะทั้งข้างล่างข้างบนด้านข้างด้านบนออกมามันสวยมากนะครับลูกค้าเขาจะได้ไม่ตินะครับ เนี่ยเราต้องเน้นวิถีพิถันหน่อยนะฮะเกิดถ้าทำไม่ดีขึ้นมาลูกค้าหนีนะครับ มันเป็นอาชีพอิสระสบายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร นั่งแผงลอยอย่างอาจารย์นี่ไม่ต้องเสียภาษี นั่งเข้าไปเถอะเราไม่ใช่ได้เปิดร้านแบบเป็นร้านใหญ่อะไรอะถ้าอย่างนั้นไม่ได้ถ้ามีป้ายมีอะไรด้วย ภาษาไอ้สรรพากรจะมาเรียกเก็บภาษีแต่ถ้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยออกมาจะเป็นอย่างนี้นะสวยนะครับนี่นะครับออกมาสวยแน่นอนเลยนี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้รอบเลยนะ นี่ก็เย็บมาถึงส้นแล้วนะครับนี่นะฮะมาถึงตรงนี้แล้วนะ เกือบเสร็จแล้วครับได้ข้อนะแทงลักษณะนี้นะเป็น ทะแยงเข้ามาอย่างนี้ นี่นะฮะดูนะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็จับได้เหมือนเดิม อย่างนี้ เอาคล้องเข็มอย่างนี้แล้วก็ค่อยดึงแล้วก็เกี่ยวเข็มดึงออกมาอย่างนี้โอเคนะครับ เวลานี้ให้บิดเกลียวเพราะว่ามันเป็นไนลอนแต่ถ้าเป็นไอ้ PE นี่ไม่ต้อง ไปบิดไปอะไรเลยเย็บไปเลยเพราะสาย PE มันจะถักแบบถักเปียนะฮะอันนี้มันเป็นเกลียว3เส้นเขาจะพันกันเป็นเกลียวนะครับ แต่ละชนิดมันจะไม่เหมือนกันนะให้เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับบิดเกลียวทุกครั้งเนี่ยอาจารย์จะทำแบบ ไปเรื่อยๆนะฮะอย่างนี้นะ เป็นลักษณะนี้นะให้บิดเกลียวนะครับพวกนี้แบบนี้เราแบบโชว์ทั้งสองด้านนะครับ จะด้านล่างด้านบนเราต้องให้สวยนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะแทงอย่างนี้นะครับ เนี่ยแทงเงี้ยให้เป็นอย่างนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เกี่ยวได้ขึ้นมาทำอย่างนี้ทำห่วงอย่างนี้ แล้วก็บิดเกลียวแนบเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยครับทำนี้ไปเรื่อยๆ ว่าเป็นรองเท้าของคนแก่นะครับนี่เขาชอบหาซื้อไม่ได้เขาบอกว่ามันใส่สบาย ส้นสูงหน่อยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆออกมาแล้วจะสวยมากนะครับ เนี่ยบิดเกลียวทุกครั้งโชว์ทั้งนอกทั้งในนะครับ ไม่ใช่ว่าโชว์ด้านไหนด้านหนึ่งไม่ได้นะครับเนี่ยต้องทำให้สวยทั้งสองด้านนะครับแต่ยกตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นประเภทนี้นะเราโชว์ด้านเดียวเราก็ต้องให้มันสวยข้างเดียวข้างในจะคดจะโค้งอะไรก็ช่างมันนะฮะว่าถ้าเป็นประเภทนี้เราโชว์ด้านเดียว โชว์ด้านนี้มันออกมาแล้วมันจะได้สวยๆนะครับแต่อย่างนี้เราต้องเน้นเลยนะฮะทั้งสองด้านเราต้องโชว์เราต้องให้สวยนะครับ แต่ถ้าไปเจอลูกค้าประเภทที่ว่าจู้จี้จุกจิกเนี่ยเขาไม่พอใจก็ทำไม่ดีครั้งเดียวเขาก็ไม่มาเลยนะครับ บอกไว้ก่อนถ้าเราจะทำเป็นมืออาชีพนะถ้าเราทำดีนะโอเคลูกค้าเขาก็บอกต่อนะครับแต่อาจารย์มีช่อง YouTube มีช่อง TikTok เนี่ยบางคนเขาก็ติดตามมาทางนั้นนะครับโทรมาถามมาสอบถามราคาเย็บได้ไม่ได้โอเค อย่างนั้นอ่ะก็ดีไปอย่างนะครับช่องทางติดต่อหลายอันหลายที่นะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนี่นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับอีกไม่กี่เข็มก็จะเสร็จแล้วครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับความที่ห่างก็เน้นเลยนะฮะ ให้มันเท่าๆกันหน่อยอย่าให้มันทีบ้างห่างบ้างสูงบ้างต่ำบ้างอย่างนั้นไม่ได้นะครับลูกค้าหนีนะครับต้องทำให้มันดีๆอย่างนี้นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับใกล้จะจบแล้ว อีก2เข็มก็จบแล้วนะครับทำเนี่ยบิดเกลียวทุกครั้งนะเพราะว่ามันเป็นไอ้ไนล่อนนะครับเนี่ย ทำอย่างนี้นะอันนี้เข็มอยู่ตรงนี้จับได้อย่างนี้เหมือนเดิม เนี่ยนะวิธีเกี่ยวให้เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวอย่างนี้แล้วก็คล้องอย่างนี้เห็นไหมดึงมาอย่างนี้เลยโอเคนะเสร็จแล้วก็บิดเกลียวทุกครั้ง นี่ นี่ก็เข็มสุดท้ายเข็มสุดท้ายก็แทงลงตรงรูเดิมเนี่ยนะครับที่เราเริ่มต้นเข็มแรกนะครับให้แทงทะลุรูเดิมเนี่ยนะครับนี่นะเสร็จแล้วก็จับได้อย่างนี้เหมือนเดิม คล้องเข้ามาดึงให้สุดเสร็จแล้วเราก็มัดเส้นที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ2รอบนะฮะ มัดอย่างนี้1ที2ที นี่นะครับเสร็จแล้วก็อันนี้ปิดตรงนี้ดึงเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันยุ่งนะครับดึงเลยปั๊บโอเคเสร็จแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยดึงให้ปมมันจมนะ กระตุกทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็มาทำการตัดเลยนะครับ ตัดเส้นบนแล้วก็มาตัดเส้นนอกอย่างนี้นะครับ เพื่อความ เรียบร้อยเก็บงานให้มันดีนะครับไอ้เศษที่มันโผล่เนี่ยเราก็เอาไฟแช็กลนนะครับลนเพื่อให้มันเป็นก้อนไม่ให้ได้มันแตกนะครับนี่ฮะทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งนอกฝั่งในลนให้หมดนะครับ <coughs> พอเสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยนะครับกด ไอ้ตรงที่เศษมันที่มันหดเป็นกระจุกนะครับกดให้จมเลยนะครับ กดให้จมเลย กดอย่างนี้นะเสร็จแล้วมันจะได้ออกมาสวยๆ ออกมาจะได้สวยๆอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับออกมาแล้วสวยมากเลยนะครับนี่นะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เห็นชัดๆก็ได้ นี่ครับผลงานการเย็บเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับออกมาแล้วสวยนะครับ จะเป็นด้านนอกด้านในนะครับอันนี้คือว่า ด้านในนะครับมันก็ต้องให้มันรัศมีมันเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะไอ้ตรงได้ก็ให้มันไปลักษณะนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้เข้าใกล้ๆก็ได้เนี่ยเป็นลักษณะนี้ออกมาสวยนะครับเนี่ยมันเป็นรองเท้าไอ้ตรงพื้นเนี่ยจะเป็นโฟมลักษณะนี้ต้องเย็บให้มันสวยๆนะครับ แต่ถ้ามือใหม่ถ้าทำไม่แน่ใจก็ขีดเส้นก็ได้นะครับขีดเส้นไปตามนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์ชำนาญแล้วทำมา40 กว่าปีแล้วก็เป็นลักษณะออกมาก็ประมาณนี้นะครับออกมา นี่นะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับออกมาก็สวยนะครับเนี่ยด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับให้แทงด้านข้างทะแยงข้างบนแต่ถ้าแทงข้างบนลงข้างล่างจะไม่ได้นะครับ ออกมาก็สวยประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม